เอ็นยังปวดเม้นเม้นยังเม้นอัน่นเจา้าเหรเม้นอันนั้นเจ้าเมียเม้นอันอนั้นเจ้าโอ้ยเม้นอันนั้นเจ้าพนาลูคอยความสุขของครอบครัววันนี้ได้ออกมากันทางครอบครัวเลยนะคะทุกคนมาชมบรรยากาศเรามาเดินปา่าเรามาพักมาพักกินข้าวนะคะนี่คือบรรยากาศ <c oughs> รอยหมูป่าทุกคนบรรยากาศเสียงนกค่ะทุกคนบรรยากาศไม่มีแดดแต่อากาศอุ่นๆนะคะ,ะเสียงนกเจ้าเจ้าเจ้วเจ้าฟังเสียงนกกันะคะทุกคน Man tvättar och sliter den lite. Ja, men alltså, ha luftiga byxor som, som inte sitter så tight. Så blir det lite bättre. Har du kommit det? Vart är med där? Vart är vi där? Vart är vi där? ื mm hmm. ตอนถ้ามาบับออกมาหน่อยเดียวเนาะ mm hmm. แล้วก็แล้วก็เหมืดคือเกา่าโอเคนะคะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้าจขอให้ทุกท่านปัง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 ,ปง,ปงนะคะเเียบหมาดู้มาด้ย าจะพามาเก็บเออกินไกลหน่อยไหมเมื่นนี่เป็นที่บายเพื่อนี้ฟันว่ามาอะไรกัดเป็นปูเลยก้างใหเนาะกระเทียมป่าค่ะทุกคนมบกระเทียม กินข้าวกินขนมโดนพี่พลังแล้วบาดเนี่ยตามดเนี่ยข้าวเหนียวนี่พลังเลยอื้มกินนะโอ้ยขามันแกไม่ใช่สีกุนชุนกุนี่ต้องมาเก็บเอาอ่อนๆไว้นี้แหละมัน้นแรง sai không bao giờ anh ăn ổn ăn anh ăn nó ổn nha Cái anh ăn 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 bây giờ ăn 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 ก็นึกว่าเธลงไปพ่นจัะโอ้ยใหม่เกือบเสียบเ <laughs> ก,ก,กูนำ <c oughs> มันทรมาไอดมดียลุตได้าุดบสุจัะต้นทงได้แท่าน่นแหล่าคิว กูไม่เอาอย่างจามเจ้าเลยแก้าสั้นแท้เก็บระเทียมค่ะเก็บกระเทียมป่าค่ะทุกคนปีที่แล้วข้ามาเก็บต้นไนกตรดีแต่นี้เรามาเดินเราก็เลยผัดสะพัวจะเก็บไปฝากมื่อนี่ดาดงบะโฉอะโว ที่ว่าสมดมหญ้าโอ้ยดมหญ้าก็ดมนี่กะเอาเนี่ย à? <laughs> ừ. ừ. ạ nhà, Yes, then. Var det gott? Ja, ja det doftar starkt om det... Ja. bara. Det är nästan så det stinker Jo, <coughs> ja, när jag hade i kylen också stinker Ja, eh, ska man spara det här får man se till att packa ordentligt ja kilometer och med i frysen så kan det liksom börja stinka om allting. Yes. Ja. Gosh, här var det stor ju ja. พวกเจ้าเฮงขายำเงเหยียบมันเฮงอะนะค่ะลูกได้ฟิงร้านะเฮ่ยใจชอบนั่นสิเอวิฮเลย ข้างข้างตรงก่อนพูดมาคุ่นจะงามถ้ามองอันเออปลาหนาม มันต้นง่ายสิเก็บง่ายกว่าน,นี้มันออกเริร่มออกดอกแล้วในด,ดอกขนมปลาขอบอกเลยขนมปลา De blommar ju sen, bon. De blommar ju sen när de blir lite äldre. Jaha. Eh, ganska långa stänglar med vita blommor på. Det är rätt fint. Om man tar dem när de är som knoppiga blommorna. Eh, då kan man lägga in dem i sådana här Ja, Jag såg ni ni har gjort det. Ja, smakade du på det någon gång? Ja, det var inte gott. De <laughs> säger jag att det smakar som kapris. Nej. Jag har någon gång kapris men det var länge sedan. Men sen vet jag inte hur kapris smakar. Så jag <laughs> nej, inte min grej. Men folk verkar köpa till typ sallad eller till matlagning. Alltså kapris. Ja, ja, ja. Väntar du? Jag går, så pruttar du eller? Salladspizza? Ej sallad pizza! Pasta sallad? Det var wrapen jag du den. Varför rap? Så man kan eh, slå in någonting, wrappa liksom, slå in någonting i ett paket. Mm. Wrap a package. Det är att slå in. Mm. Man kan ta en sjal, wrap around you. Mm. Eh, sådär. Så det är liksom klä in i någonting. Mm. Och det är ju brödet man klär in i då. Mm. Eller man klär in, in någonting no, I, i brödet. Mm. เต่นสปอร์ตยาสูงไม่ได้ก็ไม่ไแต่ลุกได้สูงแจ็คเล็ทาร์ดนะตอนไงก็ทางนั้นไงบนนี้มันนั่นนชื่นเลยมันใเซ็งแดดนะผู้ท่านหน่อยคนอะไรัดเจ็บขึ้นเยอะจังจะคนถุงอลอ เก็บกระเทียมปลาค่ะทุกคนมาเด้อมาเด้อเก็บไปให้อันให้ใหพงยัยฮ้อนกับอันทิกิต๊ตานั่งคือสีหน่อยฮะคือสีหน่อยเนีย้ยขึ้อสีหน่อยเออใครพูดเลาเนี่พูดเราหน่อยข<อ>้าวตับเบิ้เอาหน่อยนึงงข้าวกระเอาบ่อหน่อยนึงเลยเออไมกินแม่ดมคือ มันี่กัลังออกม่เลยเอสติงเกสมุกเกีมันตรงมีหฮมเรื่องถ้ามันปลูกอะไรมันบ่มีมันบ่มีโฮมมันถือเดบ่ได้เรตายแล้เร่ค่ะเล็กชาไปเก็บหลากมันเหรอก็เดี๋ยออนิะไปปลูกเกมีดกัหน่อว่าป่านนี้เก็บได้นะคะทุกคน เอาไปกินนะคะเดี๋ยวเอาไปขายไม่ได้นะคะเออจ้าหน้าที่หนึ่งสามสามนาทีแกบอันเก่าน้ำเด็ชไทยเอาไก่ไก่ออออเเไทยเอาที่แม่เก็บเนี่ย ป,ป้าเอกไปทาเข้าทางนอกก็ได้เขออ้าวหยาบเอกไปทำผีโอ้โหเอาเมืองดาโค้ดตัวจะ <c oughs> เปิดออกว่าครักอาหารฝรั่งเนี <c oughs> <c oughs> ่ยนี่ดอก <c oughs> <c oughs> ของทีง่นอนบนหลับ <c oughs> <c oughs> อ,อ่อ,อนๆสีแสบอยู่ในวีริตเขาเจ้าแหางเออเออ้งขายกี่ไร่ก็เนี่แหงขึ้นอย่างไงเด้อเนี่ยอยู่แหมงเชียวเพิ่มาเห็นไม่้คดกินไงอยู่วิรีตพวกกับบุคคลมีคนกินต่อมาจากประเทศอื่นเออโอเคนะคะทุกคนเ้ามาเก็บกระเทียมปลาค่ะโอเคนะคะขอบคุณทุกขั้นทุกก,ก,ก,กำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้า สุดท่ายในคลองพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยทุกคนนะคะบายเฮ้ดูให้ดยบายไปซมี่เหรอวัยเอร์รุ่นเดิเอ็นยังปวดเม้นเม้นยัง มิอันน <finances S 2> ันเจ้าม่ะมินอันนันเจ้าเพราะนนนัเจ้าโอ้ยมินอันนันเจ้าพราะน่า <Gund> ร <un> <ọ> ู้คอยมินอันนันเจ้าเราพราะน่าจะมีอย่างอันนันเจ้าโอ้อันนี้บอกนี่มินอันนี้เพื่นมินอันนี้พี่น้องนี่มินกระเทียมปลา